สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง พี ที บี สิบสาม นะครับ พอดีพี่ไม่ได้ลงคลิปเมื่อวันอาทิตย์เนาะพอดีไม่สบายนิดหน่อยครับ นี่ยังไม่หายนะ เสียงก็ยังแต่ว่าไม่ได้เลย ต้องมาลงสักหน่อยแล้ว เดี๋ยว YouTube ปิดกั้นอีก เราไม่ได้เจอกันอีกเนาะก็สวัสดีสาวก obby ทั้งหลายนะครับ อ่า อันนี้พี่ก็เริ่มมาเล่นระดับเหมือนกับเริ่มเล่นพวก hard อะไรพวกนี้แล้วเนาะถามว่ายากกว่าอันเก่าไหมก็ไม่ได้แตกต่างเท่าไหร่นะ แต่พี่รู้สึกว่า เอ้ย แม่งไม่ธรรมดา <laughs> คือจังหวะคือมันพี่จะบอกไงว่า obby มันมีหลายอันใช่ไหมแล้วมันมีบางอันน่ะ ที่เวลาเรากระโดดมันจะแข็ง มันจะโดดแข็งแข็งมันไม่ได้ผิวแบบเหมือนกระโดดไปยิ่งกะยิ่งมีแรงโน้มถ่วงไกลแล้วก็กระโดดไกลอะไรประมาณเนี้ย แต่คืออันเนี้ยมันจะโดดเหมือนแข็งแข็งหน่อยอะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกอะใน obby อ่าก็แตกต่างกันไปอะไรแตกต่างกันไปนะ แต่ว่าเอาจริง ๆ แล้วก็พี่ก็ให้กำลังใจผู้ผู้พัฒนาเกมทุกคนนะครับ เพราะว่าก็จะได้ทำเกมมาให้พวกเราเล่นเนาะได้มี map ใหม่ ๆ มาเล่นอะไรขึ้นมา คือพี่จะบอกว่าทุกคนน่ะอยากทำอะไรทุกอย่างให้มันดีทุกอย่างอะอย่างอย่างเราเงี้ย อย่างตัวพี่เองอะพี่ก็เป็นนักเล่นเกมเนาะเราก็คือคือถ้าบางทีเราก็ติเตียนอ่ะได้ได้ถ้าอย่างเรื่อง bug อะเราสามารถบอกเขาให้เขาแก้ใน bug ส่วนนี้ได้อะไรได้ แต่ในส่วนที่แบบอ่าอาจจะติเตียนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือเราใช้คำว่าเนี่ยให้ความเห็นดีกว่าครับ เพราะว่าอ่าผู้พัฒนาเกมเขาจะได้มีกำลังใจที่จะหาทำเกมมาให้พวกเราเล่นเนาะเพราะเรามันเป็นนักเล่นอ่ะ เราจะไปทำเกมมาเล่นเองมันก็ใช่เรื่องไหม <laughs> ถูกไหมก็เป็นกำลังใจให้คนที่พัฒนาเกมทุกคนดีกว่า เราก็หาเกมเล่นกันไปเรื่อยๆเนี่ยแหละครับ อ่าพอดีอันเนี้ย map อันเนี้ยมันก็เป็นเหมือนเหมือนในคุกอะหนีคุกอะเออคือ คือเหมือนกับว่า obby เขาจะพัฒนาไปเรื่อยๆอะครับ เหมือน map เนี้ยเขาก็จะมีอะไรเพิ่มลูกเล่นมา เพิ่มลูกเล่นมา ซึ่งอ้าวดูขาขาดไปแล้วพี่ ซึ่งอ่าบางอันแต่เออ พี่จะบอกเลยนะ ไอ้ปัญหาของพี่นะ พี่ส่วนใหญ่แล้วที่พี่มีปัญหามากที่สุดก็คือหนึ่งเลยคือเป้ายิง เวลาเป้ายิงบอสเนี่ยมันยิงไม่เคยตรงเลย ต่อให้เรากดตรงอ่ะ มันก็เหมือน เหมือนปืนมันระเบิดตรงปลายหัว มันด้านตรงปลายหัวครับ ให้น้องๆลองเล่นกันดูเนาะแต่ว่าบางคนเล่นในคอมอ่ะพี่ว่าไม่น่ามีปัญหา เพราะว่าในคอมเขาแยกเป็นสัดส่วนอยู่แล้วเนอะมันก็ใช้เมาส์คลิกใช้เป้าเดินยิงได้ อ่าใช้อ่าเขาเรียกว่าอะไรใช้ S ถอยหลังได้ W เดินหน้าเนอะอ่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรคือมันได้อยู่แล้ว แต่ถ้ามันเป็นในโทรศัพท์อะครับ การที่เราจะเดินถอยหลังอะ มันมันเดินไม่ได้นะ การจะเดินถอยหลังอะส่วนใหญ่แล้วมันก็ต้องเดินหนีมาแล้วก็หันปืน หันปืนปืนอ่ะมันจะหันไม่ตรงตัวที่เรายิงอยู่แล้วแหละ แต่ว่ามันจะไปเป้าอ่ะมันจะโดน เออ เรากดเป้าอ่ะมันโดน แต่ปืนอ่ะมันได้หันไม่โดน เพราะบางทีเวลาพี่วิ่งถอยหลังกลับมา ปืนมันยังไอ้นี่เลยเรียกว่าอะไรอ่ะ ปืนมันหันไปทางไหนไม่รู้แต่กระสุนมันลอยออกมาได้ประมาณเนี้ย อ่ะ มาดูอันนี้กันนะครับว่า จะเป็นไง แต่ว่าอันนี้พี่น่าจะเล่นในระดับง่ายอยู่มั้ง เพราะว่าอันนี้พี่ยังไม่เคยเล่นเนอะ เพราะว่าเขาอัปเดตมานะครับ โอ้ยแต่เสียงพี่แบบไม่ไหวจริงๆใช่ไหม นี่ก็ยังไม่รู้นะว่าเสียงตัวเองเป็นไง แต่รู้สึกว่าแบบตอนพูดเนี่ยคือ ทุกทีเวลาพูดปกติมันยังไม่รู้สึกเท่าไหร่ครับ แต่พอไม่สบายแบบเจ็บคออย่างเงี้ย เวลาพี่พูดอะพี่รู้สึกว่าพี่แม่ง เหนื่อย พูดพูดแล้วแบบรู้สึกเหนื่อย เพราะว่า เหมือนเราเราเพิ่มแรงเพิ่มแรงในการพูดออกมาสองเท่าสามเท่าอ่ะ เออ แล้วเสียงมันเป็นแบบเนี้ย เสียงยังกับลูกเป็ดเลยเนาะ <laughs> ครับ อ่า มาต่อของเราดีกว่า อ่า อันเนี้ย ลูกเล่นอันนี้นะ ก็ถ้าเป็นน้องๆก็ก็ยากอยู่นะ อย่างพี่พี่ก็งงอยู่นะ ตอนแรกนะว่า เฮ้ย ยังไงวะ เป็นยังไง อันเนี้ย เออ เนี่ย ลูกศรชี้เข้ามาในห้องเนี้ย เออ เข้ามาทำไม อะไร หาไม่เจอนะ เห็นปะ หาไม่เจอจริงๆครับ พี่ก็วิ่งวนไปวิ่งวนมาวนไปวนมาอย่างเงี้ยแหละ เออ คือ เป้าหมายก็คือให้ทำอะไร ก็คือไม่ได้ทำอะไรหรอกนะ แค่เห็นไอ้จุดแดงๆไหมเนี่ย อ่า เนี่ยมากดแค่นั้นแหละ แล้วไอ้ประตูไอ้ตรงที่เราวิ่งชนเมื่อกี้นะ มันก็จะเปิดครับน้องๆ ไอ้ประตูข้างนอกเมื่อกี้ที่พี่วิ่งไปชนตั้งแต่ทีแรกนั่นน่ะ อ่า พี่ก็งงเนี่ยตอนแรกอ่ะ เอายังไงอ่ะ กดมีตรงไหนให้แบกถังไปไหนหรือเปล่าหรือยังไง เออ ไอเราก็เลยคิด อ่ะวนงั้นวนกลับไปอีกทีดู อ่านี่ไงประตูเปิดแล้วเห็นไหม <laughs> ไปเลย เนี่ยครับ อันนี้ก็มีลูกเล่นเพิ่มมากขึ้นหน่อยนะ แต่ว่าระดับยากอ่ะ ก็จะเป็นทรงแบบนี้เลย ก็คือจะมีเลเซอร์เพิ่ม เวลาเรากระโดดอะไรประมาณนี้ครับ อย่าง อาร์ โอ บี นี่ดูอันนี้ เดี๋ยวดูอันนี้ ดูสิ พี่จะรอดไหม แน่ ไม่รอดนะ <laughs> โอบี้อ่ะเล่นไปครับ เอาจริงๆแล้วกระโดดกระโดดยังไงก็ไม่ชินสำหรับตัวพี่ <laughs> อ้าว มันวิ่งขึ้นข้างบนได้ตั้งแต่ทีแรกนี้ก็วิ่งวิ่งขึ้นข้างบนตั้งแต่ทีแรกก็จบแล้วเนาะ ปะโถเอ้ย ไปเลเซอร์ เลเซอร์จ๋า อ่า โอบี้ต้องเข้าปากนะครับ เข้าไปอยู่ในท้อง <laughs> เป็นคอนเซปต์ของโอบี้ใช่ไหม ไป เราไปกระโดด อ่า มีเพื่อนด้วยนะ นี่ก็อะไรเนี่ย จะให้ อันนี้ อะไร เอาไม่มาล่ะท่าน หรือว่าเขายังไงเขามาสืบราชการลับเหรอ ไป อันนี้จะเป็นเหมือนซี่โครงมากกว่าใช่ไหมน้องๆ เออพี่ว่านะมีซี่โครงมากกว่านะ เออ พอดีพี่มีเรื่องเล่าขอขอแทรกในตอนนี้หน่อยเมื่อคืนพี่ไปเล่น อาร์ โอ วี อ่า อันนี้พี่ถามจากน้องๆหลายๆคนที่เล่น อาร์ โอ วี อะครับ สมมุติว่าน้องไม่ได้เล่น อาร์ โอ วี แบบ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่ได้เล่น เราพูดแบบนั้นไม่ได้ พอเวลาน้องมีเวลา แล้วน้องมาลงแรงอ่ะ แล้วน้องเจอคนที่แบบงอแงในทีม คือแบบเอา carry มาอะไรมาประมาณเนี้ย คือพี่อยากรู้ว่าน้องๆจะรู้สึกกันยังไง อันนี้พี่ขอนอกเรื่องนะสำหรับคนที่ไม่ได้เล่น อาร์ โอ วี ก็ลองฟังพี่หน่อยนะ คือหมายถึงว่าคือ อาร์ โอ วี มันเล่นเป็นทีมห้าคนถูกป่ะครับ แล้วแต่ละคนตำแหน่งมันจะไม่ซ้ำกันอยู่แล้วถูกไหมเออ แล้วคือแบบ แล้วอะอย่างแท้งเงี้ย เอาแท้งก็บอกแล้วว่าแท้งมันเป็นตัวชนถูกป่ะเอา mage ก็คือนักเวท อ่ะ carry carry มันก็ตีอยู่แล้วก็คือมันเป็นตัวที่เก่งที่สุดในในเกมแบบในท้ายเกมประมาณเนี้ยอ่ะ อ่า ป่า ป่าเขาก็มีบทบาทในการตัวเสริมตัวไล่แอบมาฆ่าใครอะไรประมาณเนี้ยเนาะ อ่ะ เอาหลักๆก็มีประมาณเนี้ยเนาะไอ offlane มันก็เป็นเลนปกติเลนหนึ่งอ่ะเหมือนคนเล่นธรรมดาคนหนึ่งแหละแต่ พี่จะบอกว่าเมื่อคืนพี่เข้าไปใช่ไหมแล้วพี่พี่ก็ไม่รู้หรอกนะเขาเป็นบทอะไรไม่รู้แล้วเขาก็งอแงไม่รู้ซึ่งเขาเล่น carry เออเดี๋ยวพี่ว่าพี่จะพี่จะเอาคลิปมาลงอยู่นะ จริงๆนะพี่ก็รู้สึกไม่โอเคนะ คือแบบ นานๆเราจะได้เข้าไปเล่นไงแล้วเราลง rank ไงแล้วเราเจอคนแบบเนี้ย คือไม่เล่น ก็ไม่ออกนะก็วิ่งป่วน warp อะไรมั่วตัวไปหมดพี่ก็ คือคนแบบนี้เขายังไงกันอะคือเขาเขาเรียกร้องความสนใจหรือเขายังไงอะพี่ก็ไม่รู้เนาะเป็นพี่นะเอาจริงๆแล้วอะ ถ้าเขาด่าว่าอ่อนอย่างเงี้ย เรามาดูเอาในเกมเราอ่อนจริงไหมเอาเราอ่อนจริงเราก็เงียบไป ปิดไมค์ไปก็ได้จะได้ไม่ได้ยินมัน มันพิมพ์มาแล้วก็ ปิดแชทมันจบเราไม่รู้หรอกมันด่าอะไรถูกปะเออก็เล่นของเราไปแต่อันเนี้ย คือ พี่งงมากเขาไม่เล่นเลย แล้วเขาเล่น carry ด้วยเออไอคน mage ไอแท้งทำไงอะทีเนี้ย เออแล้วแบบ อืม คือ rank อะเนาะพี่ว่าถ้าอย่างเงี้ย อาร์ โอ วี เขาน่าจะมีบทลงโทษสำหรับไอ้พวกนี้มากกว่านะถ้ามีคลิปลงแนบไฟล์ไปอะไรประมาณนี้คือมันรู้สึกคือพี่อาจจะบอกตรงๆนะไอ้หนึ่งดาวสำหรับคนที่เขาเล่นเป็นอะแล้วเขาไปเจอทีมที่มันดีๆซึ่งเขาตัวเขาก็เล่นเป็นอะหนึ่งดาวของเขามันไม่ได้ยากเว้ยน้องๆแต่สำหรับคนบางคนที่เขาแบบเขาไม่ได้เก่งครับบางคนที่เขาไม่ได้เก่งคือเขาเข้ามาเขาถึงได้อยู่ในแรงระดับประมาณนั้นน่ะคือเขาก็พยายามเข้ามาที่แบบเขาก็อยากจะเล่นให้ ให้เก่งขึ้นหรือเขาอยากจะได้แรงเพิ่มมากขึ้นคือทุกคนอยากจะชนะทุกคนนะแต่ในเมื่อเจอเพื่อนร่วมทีมเป็นแบบเนี้ย คือ พี่รู้สึกว่ามันไม่โอเคอะน้องๆเออถ้าคุณรู้สึกว่านิสัยคุณเป็นแบบนี้คุณไม่น่าจะมาเล่นมากกว่าครับเอาจริงๆนะ เออเดี๋ยวพี่ ถ้าไงเดี๋ยว พี่ลงคลิปนี้ถ้าใครได้ฟังที่พี่บ่น <laughs> จนจบนะก็เดี๋ยวพี่ลง อาร์ โอ วี และคลิปนั้นให้ให้ดูเดี๋ยวพี่ไปพากให้ดูเออว่าว่ามันเป็นยังไงครับแล้วฝากน้องๆดูด้วยนะว่า เนี่ยคือคนแบบนี้คือเขายังไงอ่ะเออพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วเขาแบบ พี่บอกว่าเออแบบเดี๋ยวพี่ลงขอลงที่ช่องเลยนะเขาบอกเออก็ลงไปคือแบบเขาไม่ได้กลัวไม่ได้อะไรอยู่แล้วเขาบอกเขาไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วแต่พี่อยากรู้ว่าแบบคนแบบนี้เขาต้องยังไงก่อนนะ คือทีมคือจะแพ้ก็ไม่ได้ว่ากันนะแต่คืออันนี้คืออะไรพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอืม เอาจริงเอาพี่ก็งง อ่าอันนี้ถ้าจำไม่ผิดเป็นกระโดดนะ อันนี้พี่ก็ขอโทษสำหรับน้องๆสาวกโอบี้ด้วยครับที่พี่นอกเรื่องไปเนาะก็ไปคุยเกี่ยวกับ อาร์ โอ วี อะไรบ้าบอคอแตกเนี่ยแต่ว่าอันนี้คือจบแล้วเนี่ยไปมาเนี่ยโม้ไปโม้มาเนี่ยพี่เล่นจะจบแล้วเนี่ยกระโดดไปกระโดดมาเนี่ย <laughs> แล้วเดี๋ยวเนี่ยพี่พยายามจะ ลงคลิปให้เยอะๆเหมือนเดิมครับเพราะว่าช่วงนี้ดูเสียงพี่นะ อย่าว่ากันนะงั้นเออพอดีใน YouTube อ่ะพี่ไปเห็นเขามีไตตรงชุมชนด้วยนะเรามาคุยกันก็ได้นะครับน้องๆคนไหนเราจะได้มามีเพื่อนๆมารู้จักอะไรแบบกันในนี้ด้วยเดี๋ยวพี่ไปลองไปเปิดดูก่อนว่าไอ้ชุมชนน่ะเขาโพสต์กันยังไงเนาะเดี๋ยวพี่ลองไปพิมพ์ไว้ก่อนนะแล้วใครไปตอบอะไรก็ไปตอบกันมั่งแล้วกันนะ อ่ะโอเคอันนี้ถึงบอสแล้วนะครับ อ่านี่ไงเห็นว่าเต็มเต็มอ้าว มีไอ้หมุนหมุนด้วยนะ อ่ะโอเค ยิงเออยิงยิงยิงยังไง อ่ะยิงพื้นซะ อ่ะอ๋อต้องยืนเฉยๆครับยืนเฉยๆแล้วจะยิงโดนอ่ะโอเค ต้องยืนเฉยๆนะเออ เอาติดกำแพงเอาขาขาดอีกทีนี้ มา อ้าวเฮ้ยแล้วมันมันยืนอยู่งั้นล่ะ อ้าวโอเคเลย ก็ยิง เออหลบหลบหลบ โอ้ใส่โค้งด้วยนะเห็นไหมปั่นใส่โค้งด้วย ตึม ตึมกระโอ้ยกระโดดทันไหมเนี่ยเออยังทันอยู่นะครับ โหเลือดมีเท่าไหร่เนี่ยพี่น้อง ยิงแบบนี่ missile เนี่ย อ่ะเรายิงมุมออกมาตรงมุมโอ้ย ยังไงครับ โอ้ย เอาอีกแล้วเห็นไหมเออแตกกันต่อหน้าเนี่ยแหละไอคนตายไม่ใช่บอสแล้วน่าจะเป็นเราเนี่ยแหละ เอายิงออกละเออ โอ้โหพี่ท่านต้องยิงกี่ดอกเนี่ยฮะเออกระโดดไม่พ้นอีกเลือดเหลือค่อนเดียวเนาะก็ยังยิงไม่จบสักที อ้าว อืมวิ่งออกดีกว่า กระโดดไปเดี๋ยวกระโดดไม่พ้นตายอีก อืม ตายสักทีเถอะท่าน โอ้โห แต่ก็ดีนะครับ ดูเขาไปยืนไว้อะไรยืนอึนอะไรอยู่ตรงนั้นนะ เนี่ยเดี๋ยวจบจากคลิปนี้แล้วเดี๋ยวพี่ไปลงคลิป อาร์ โอ วี ให้ดูละกัน โอเค น่าจะผ่านแล้วแหละ เด้งขึ้นมาแล้ว ได้ได้รับเหรียญแล้วพี่ โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณน้องๆที่ติดตามกันตั้งแต่ต้นเลยนะ เออ พี่ขอบคุณมากเลย แล้วก็ดูแลสุขภาพช่วงนี้กันด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้พี่ฝากไว้แค่นี้ ขอบคุณมากครับน้องๆ ขอบคุณครับ